สวัสดีทุกคนครับผม Shock Shop มาแล้วครับวันนี้เดี๋ยวจะมี G-SHOCK นะครับมารีวิวให้ดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็เป็นรุ่นใหม่นะฮะถามว่ารุ่นใหม่ไหมก็ไม่ใหม่นะครับ <laughs> แต่ว่าสีใหม่อย่างนี้แล้วกันนะฮะเป็น DW ครับ 6900JT-3 นะครับ3529 เป็นตัวเครื่องที่ เขาเลือกใช้นะฮะเดี๋ยวจะดูนี่คือข้างนอกนะฮะนี่คือกล่องข้างนอกก็จะเป็นกล่องกระดาษก่อนนะครับแล้วก็จะเป็น คู่มือการใช้งานไม่ใช่คู่มือสิเป็นใบการันตีนะครับ International Warranty Card นะฮะของเขาแล้วก็มีฐานตั้งต่างๆมาให้นะครับแล้วก็ Signature ของ G-SHOCK นะครับก็จะเป็นกระป๋องเหล็กแบบนี้นะฮะซึ่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นลายลักษณะนี้ละนะฮะให้มันดูแบบ ดุดันนะฮะแข็งแกร่งมากขึ้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ วางอันนี้ไว้ก่อน นี่นะฮะอันนี้คือคู่มือนะครับถ้าเป็นของศูนย์ CMG เนี่ยนะฮะ ก็จะมีตาประทับตรงนี้นะฮะรับประกันเฉพาะเครื่องและฐาน1ปีในระยะรับประกันห้ามเปิดเครื่องที่อื่น นะครับ module number ครับ3529นะฮะนี่ แต่ไอ้ตรงปั๊มตรงนี้อย่าไปซีเรียสนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยไม่ได้ปั๊มมาก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าเป็นของที่อื่นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ปั๊มมาอย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมในกรณีที่เป็นของ CMG จะเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ละกันนะครับเดี๋ยวไปดูตัวนาฬิกากันต้องบอกว่าผมมีโอกาสได้ลองแอบเล่นละแอบลองมาถ่ายคลิปลง TikTok สั้นๆละก็ ถือว่าสวยเลยนะครับสวยเลยต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นรูปจริงคู่ไปด้วยแล้วกันดูก่อนว่าขึ้นได้ไหมนะว่าสีเขาจริงๆเนี่ยมันจะประมาณไหนเพราะว่าในกล้องเนี่ย สีมันจะค่อนข้างทึบไปนิดนึงนะฮะประมาณ 5% แต่จริงๆเนี่ยมันจะสว่างกว่าในกล้อง นิดนึงนะฮะ 5% นี่สวยนะครับสวยเลยนะฮะ6900เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ทาง G-SHOCK เนี่ยให้ความสำคัญมากๆในความรู้สึกของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นสีใหม่นะฮะรุ่นใหม่ แต่ละเดือนเนี่ยต้องมี 6900 โผล่มาให้ได้เห็นกันนะฮะแต่รู้สึกว่า 2 เดือนหลังมานี้เนี่ยการอัปเดตเว็บไซต์ของทาง Casio เนี่ยจะค่อนข้าง น้อยลงมีปัญหาหรืออะไรสักอย่างนี่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า นาฬิกาอะไรเนี่ยจะไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ให้ดูอันนี้นอกเรื่องก่อนนะฮะ นี่ ซึ่งลักษณะที่เห็นนะฮะก็จะเป็นแบบสายยางนะครับเป็นเรซินนะฮะซึ่งจะเป็นลักษณะแบบสีเขียวใสๆนะครับโปร่งแสง นะฮะทั้งสองด้านเลยนี่ แต่ว่าตรง buckle เนี่ยนะครับตรงหัวเข็มขัดเนี่ยจะเป็นเรื่องของสแตนเลสนะฮะตรงนี้จะเขียนว่า Casio Thailand นะครับเห็นไหมไม่รู้ ให้ดู นี่นะฮะ นี่ที่รัดสายก็จะเป็นสี ลักษณะนี้นะฮะฝาด้านหลัง นะครับก็ไม่ต่างกับ 6900 รุ่นอื่นๆนะฮะก็จะเขียนรายละเอียดของตัวเครื่องเอาไว้นะครับแล้วก็ มีเขียนคำว่าโหมด adjust ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่การทำงานของปุ่มด้านบนนะครับพวกนี้นะฮะแล้วก็สายนะครับก็แน่นอนสามารถที่จะตกแต่งนะฮะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแต่งได้ตามชอบนะครับ นี่นะฮะแล้วก็โลโก้ G-SHOCK ด้านบนนะครับรุ่นนี้จะเลือกใช้เป็นสีขาวนะครับหน้าปัดด้านในผมชอบ หน้าปัดด้านในเขามากนะครับเนื่องจากว่า หลายๆคนเนี่ยสบประมาท G-SHOCK ไว้ว่ามันเป็นนาฬิกาเด็กเนาะมันดูแล้วมัน <laughs> กองแก๊งอะไรอย่างนี้แต่ต้องบอกตามความรู้สึกนะครับว่าวัสดุต่างๆแล้วก็การประกอบต่างๆในงาน G-SHOCK เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันดูกองแก๊งนะครับแล้วมันก็ดูไม่กองแก๊งด้วย จริงๆผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะ ออกแนวเป็นแฟชั่นด้วยซ้ำนะครับเป็นนาฬิกาแฟชั่นที่ค่อนข้าง มีความสวยงามมี story มีเรื่องเล่านะครับซึ่งความชอบเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคลจริงๆถ้าเกิดว่าสำหรับเรือนนี้เนี่ยเขาเลือกใช้สีเขียวเป็น translucent นะครับคือมันโปร่งแสงเนี่ยเขาก็เลือกใช้ตรงหน้าปัดเนี่ยเป็นสีดำเพื่อให้นาฬิกาเนี่ยมันดูไม่กองแกงนะฮะหน้าปัดด้านในเป็นสีดำนะครับใส่ตัวเลขที่เป็นสีขาวมานาฬิกาก็จะดูอาจจะดูเวลายากกว่าการที่หน้าปัดเป็นแบบใส อันนี้ต้องยอมรับกันจริงๆแต่ว่า มันทำให้นาฬิกาเนี่ยดูดีขึ้นเยอะดูสวยขึ้นเยอะแล้วก็เรียกว่าลบคำสบประมาทเกี่ยวกับการบอกว่าเอ้ยมันก้องแก๊งไปได้เลยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะ ทำได้ดีแล้วก็ผมว่ามันสวยมากมันลงตัวมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของรุ่นยักษ์สามตาตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือตัว G ตรงนี้นะฮะซึ่งก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันนะฮะแล้วแต่ตัวเครื่องนะครับบางรุ่นก็สามารถที่จะเอาไว้กดไฟได้นะครับบางรุ่นเอาไว้ setting เวลาได้อันนี้เนี่ย ก็ แตกต่างกันแล้วแต่ว่าเขา แล้วแต่เครื่องนะฮะแล้วแต่เครื่องนะฮะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันก็ไม่ได้โปร่งแสงมากถามว่าเห็นไหมด้านหลังก็เห็นแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสีเขียวเนาะมันก็เลยอาจจะดูไม่ได้ทะลุปลุกโปร่งสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคแหละสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ signature ของรุ่นนี้ก็จะมีวงกลมนะครับ3วงด้านบนนะครับ แล้วก็จะเขียนคำว่า Casio ไว้ด้านล่างนะฮะ Shock Resist หน้าปัดตรงขอบๆเนี่ยจะเป็นสีเทานะฮะหน้าปัดด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับด้านล่างก็จะเขียนเอาไว้ว่ารุ่นนี้เนี่ยกันน้ำ20 บาร์นะครับหรือว่าความลึกอยู่ที่ระดับ200 เมตรซึ่งก็ถือว่าลึกเพียงพอแล้วกับการใช้ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเกินละเกินพอละนะฮะนี่คือปุ่มกดต่างๆนะครับ ต้องบอกว่า feeling ของปุ่มกดรุ่น 6900 เนี่ยมันจะค่อนข้างกดยากเพราะปุ่มมันเล็กเนาะมันอาจจะต้องใช้ ตรงปลายนิ้วกดลงไปนิดนึง แต่มันก็ใช้งานได้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูฟังก์ชันต่างๆของเขานะครับ ตรงนี้เนี่ยนาฬิกาเนี่ยกำลังอยู่ในหน้าแรกนะฮะตรง SU เนี่ยคือหมายความว่า Sun นะครับก็คือวันอาทิตย์นะฮะตรงนี้เป็นเดือนแล้วก็เป็นวันที่ด้านล่างจะเป็นบอกเวลาแล้วเขาเป็นวินาที ซึ่งตอนนี้เนี่ยนาฬิกายังไม่ได้setting เวลาใดๆนะครับ ถัดมา AL นะครับก็คือ alarm ก็คือการตั้งนาฬิกาปลุก เวลาที่เราจะใช้งานฟังก์ชันนาฬิกาปลุกต่างๆเนี่ย ให้เราดูที่ปุ่ม adjust ตรงนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งปุ่ม adjust เนี่ยมันจะมีความบุ๋มลงไปกว่าปุ่มอื่นๆนิดหน่อย นะครับ มันไม่ได้พังนะครับ <laughs> คือมันไม่เหมือนกับปุ่มอื่นๆ เพราะว่ามันป้องกันเวลาที่เราไปโดนมันง่ายๆ แล้วเวลามันอาจจะเพี้ยนได้นะครับ นี่ให้เรากดลงไปตรงนี้ปั๊บ เห็นไหม คำว่า ALM ข้างบนก็จะขึ้นเตือนทันทีว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังตั้งนาฬิกาปลุกอยู่นะเวลา 12 นาฬิกานะฮะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเนี่ย ให้เรากดขวาขวาล่างนี้ ว่าต้องการที่จะให้ปลุกกี่โมงนะครับ AM PM อย่างนี้ นะฮะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ กด adjust อีกหนึ่งครั้ง นี่แสดงว่าตอนนี้เนี่ย นาฬิกาเนี่ยมันตั้งปลุกอยู่นะ ตอนบ่าย2เนี่ยมันจะมีการปลุกนะฮะนั่นเอง แล้วก็กดอีกรอบนึงนะครับ ก็จะเป็นการจับเวลาถอยหลังนะฮะ สังเกตว่าสัญลักษณ์ ALM ข้างบนเนี่ยจะขึ้นตลอด เพราะว่าเราเปิดไว้ว่าเดี๋ยวมันต้องตั้งนาฬิกาปลุกนะ อะไรอย่างนี้ นะฮะ ST คือ stop watch นะครับ เราเอาไว้แบบจับเวลาอย่างนี้ กด start หรือ stop เนี่ยใช้ปุ่มเดียวกันนะครับ เวลากด reset ให้กด adjust 1 ครั้ง ต้องการให้มันเล่นเนี่ย start การให้หยุด stop กด adjust 1 ครั้ง อย่างนี้นะฮะ แล้วก็กลับสู่หน้าแรก ก็จะเห็นว่าฟังก์ชันพื้นฐานนะครับของรุ่นนี้เนี่ยมีมาให้ครบ เพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็ตัว G ของเขาเนี่ยปุ่มกดไฟเนี่ยเด่นเลยทีเดียวนะครับ แต่ผมจะให้ดูไฟนิดนึงแล้วกัน ไหนๆก็แวะมาละ ขออภัยห้องไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ต้องใช้มือช่วยนะครับ นี่ ก็จะเป็นไฟสีขาวครับแบบ LED backlight นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมันดูเหมือนว่าไฟจะทะลุออกจากข้างๆ ทั้ง 4 มุมเลยไหม ไม่ใช่ ด้านซ้ายด้านเดียว เป็นไงฮะ รูปทรงของตัวนาฬิกาเนี่ยอาจจะเป็นรูป เขาเรียกว่าอะไร แบบครึ่งวงกลมก็จริง แต่ว่าตรงหน้าจอหน้าปัดจริงๆเนี่ยจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะฮะ โอ้โห สวยจริงๆ สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของวัสดุต่างๆกันนิดนึงนะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับ เอาวัดจากเคสเลยนะฮะ ความยาวนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากซ้ายไปขวาเนี่ยอยู่ที่ 53.2 มิลลิเมตรนะครับ จากเคสนะครับ จากบนลงล่างอยู่ที่ 50 มิลลิเมตรพอดี นะฮะ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ ถามว่าผู้หญิงใส่ได้ไหมผมว่าผู้หญิงใส่สวยกว่าผู้ชายใส่อีกนะเพราะมันจะล้นข้อมือหน่อยในเรื่องของน้ำหนักนะครับจะหนักแค่67กรัมนะครับซึ่งก็ ไม่หนักฮะคือมันใส่แล้วมันสบายเบาๆเลยนะฮะวัสดุนะฮะเป็นยางเป็นเรซินนะครับมีความเหนียวมีความหนืดค่อนข้างที่จะใช้งานได้นานไว้ใจได้นะครับ G-SHOCK เนี่ยสบายๆเลยแล้วก็เรื่องของการออกแบบตัวเคสต่างๆเนี่ย G-SHOCK เนี่ยคือคำว่า G เนี่ยมันสร้างออกมาเพื่อให้มันทนแรง G แรงกระแทกต่างๆอยู่แล้วนะครับกันน้ำ200 เมตร อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ของรุ่นนี้เนี่ยจะใช้เป็น CR 2016 นะครับซึ่งก็จะค่อนข้างที่จะใช้งานได้นานกว่า นาฬิการุ่นอื่นๆอยู่ประมาณสัก2ปีรุ่นนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าใช้ได้ประมาณ5ปีอายุแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยเนื่องจากว่า G-SHOCK เนี่ยเขาผลิตออกมาแล้วมันก็ run มาเลยเนาะมันก็วิ่งออกมาเรื่อยๆเลยผมเข้าใจว่านับตั้งแต่วันแรกนะครับไม่ใช่นับจนถึงมือลูกค้านะเพราะต้องเข้าใจด้วยว่าเนื่องจากว่า แบตเตอรี่เนี่ยมันวิ่งมาก่อนที่เราจะไปซื้อมาอยู่แล้วนะฮะแต่เขาบอกว่ามันจะอยู่ได้ประมาณ5ปีนะครับประมาณ5ปีซึ่งก็ถือว่าเพียงพอแล้วเพราะว่านาฬิการุ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับฟังก์ชันไม่ได้ซับซ้อนนะครับกระจกเนี่ยจะเป็น mineral นะครับกระจก mineral ก็จะทำให้การกันน้ำเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับสุดยอดเลยนะฮะสุดยอดเลยนะฮะแล้วก็ไฟแบบ LED สีขาวปฏิทินจะใช้ได้จนถึงปี 2099 ฮะยาวๆเลย นะฮะแต่ผมว่าน่าจะมีการขาดของสายก่อนหรืออะไรก่อนสักอย่างนะฮะ เดี๋ยวลองมาขึ้นข้อมือให้ดูว่าถ้าอยู่บนข้อมือแล้วเนี่ยมันจะบาดตาบาดใจขนาดไหนอุ๊ยขออภัยครับ ประมาณนี้ผมเป็นคนข้อมือเล็กนะครับข้อมือเล็กๆข้อกลางๆหน่อยนี่ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ถามว่าเด่นไหมโคตรเด่นเลยครับ โคตรเด่นเลยแต่มันไม่ได้น่าเกลียดเลยนะมันแบบมันดูพิเศษมากในความรู้สึกผมนะครับส่วนใหญ่ถ้าเขาผลิตสีลักษณะออกมางี้นะ ไม่นานฮะก็จะหายไปจากตลาด กลายเป็นหายากไปซะดื้อๆอันนี้ไม่แน่ใจว่าเหตุผลเนี่ยเพราะอะไรเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครกำลังเล็งๆอยู่อยากได้อยู่เนี่ย ก็ซื้อได้เลยนะฮะราคาก็ตอนนี้เนี่ยไม่ได้แพงเพราะเปิดตัวมาใหม่เนาะก็ไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกมากก็พอดีพอดีครับ โอ้โหใส่แล้วมันพอดีข้อมือมากนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักเลยแล้วก็สีสันอะไรเนี่ยโดดเด่น มากๆนะฮะ สวยมาก ประมาณนี้นะครับสำหรับ G-SHOCK นะฮะ DW6900JT-3 นี่เรื่องของ story อะไรเพิ่มเติมต่างๆนะฮะที่ใคร อยากจะรู้นะครับสามารถคอมเมนต์คุยกันได้หรือว่าพูดตกหล่นผิดตรงไหนข้อมูลผิดตรงไหนสามารถเตือนกันได้นะครับถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการนะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะทาง Shock Shop ของเราเนี่ยมีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองแล้วนะครับลูกค้าสามารถที่จะดาวน์โหลดไว้ในเครื่องแล้วก็เลือกนาฬิกาอัปเดตได้เลยนะฮะก็จะมีเก็บเงินปลายทางนะครับก็จะมีเรื่องของการชำระโดยการโอนเงินก็ได้นะฮะซื้อผ่านแอปพลิเคชันเลยเลือกง่ายดีโหลดไว้ในมือถือได้เลยนะครับแล้วก็มีส่วนลดต่างๆเนี่ยอันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันชื่อแอปพลิเคชัน Shock Shop นะครับโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ผมจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจออย่างนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ